สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยนะคะ ชุดนี้เป็นขอบ 18 นะคะ มาพร้อมยางมอนเตอร์ 265 65 18 นะคะ นี่เป็นยางปี 20 นะคะ ล้อมือ 2 สภาพสวยนะคะ
ผมใหญ่แล้วใส่ตัน
จังว่าไปตันรถได้ที่
ตะกี้ผมใส่เดิมๆยังหล่นเลยขอ16อ่ะ วันนี้วิศวกรเขา
ยังบ่ได้เลยมื้อนั้นก็มาเปลี่ยนไป
นะครับเขาบอกว่าเวลาที่ไปต่อล้อไม่ได้เนาะต้องไปใส่กรงล้อก่อนไม่งั้นตำรวจพวกนี้หนักเลยแล้วด่า
มื้อนั้นก็มาเปลี่ยนไปใส่ต่อไปได้
ลูกค้าใส่มิตซูไททันนะคะ ลูกค้ายกมา 3 นิ้วแล้วนะคะ
เขาแค่โอ้
ใส่ ขอบ 18 265 65 18 ได้เลยค่ะ
ผมเลยว่าตอนแรกผมใส่6วันนี้ผมใส่8เลย เพื่อว่าใส่แย่ก็หน่อย
ได้ นะ
ครั้งยัง
<laughs> ลูกค้าเทิร์นล้อเดิมเป็นออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ นี่ ชุดนี้ลูกค้าเพิ่มละชุดลูกค้าเพิ่มมา 10,000 บาทนะคะ
แต่ที่จะซื้อ
จากขอบ 16 มาเปลี่ยนเป็นขอบ 18 นะคะ เพราะว่าล้อของลูกค้า ยังดีอยู่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บสีอีกนิดหน่อยนะคะ ของลูกค้าก็เทิร์นได้ 10,900 นะคะ
ที่เดียวผมใส่แค่2 6 60 18เนี่ย ผมมันยังผมยัง แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ยืนเท่าไหร่อยู่ นะครับ กำลังพอดีได้ขนาดนี้เราอะไรโค้ง
สีเหลืองไม่กว่าขา
ครับ
แลกเทิร์นกันไปนะคะ เพิ่ม 10,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยเข้ากับรถเลย ลูกค้ายกมา 3 นิ้วแล้ว ใส่ได้สบายเลยนะคะ ไม่ติด ซุ้มเวลาเลี้ยวนะคะ
ตามเขาถามเลยว่าที่ใส่6ขนาด6หลัง8ว่าสินะแต่วันนี้ผมเลยว่าพวกนี้หรอกครับ มันจะว่าได้สูงสั้นเพิ่ม มันบ่ได้ บ่ติดข้างหลัง มันเลยบ่ได้เขาบ่ได้เป็นแบบโค้ง บ่ได้เอียงนะ เป็นแค่เอียงข้างใต้เฉย นะครับ เสียงเนี่ยแต่ว่าลูกค้า สีแล้วระยางเสียดายยางเลย
เออแต่งรถแต่งมันเป็นแต่งบ่เป็นเพราะบ่เตือนมันบ่งาม
นั่นเลยครับพี่ผมสิเบิ่งไล่ที่มัน
โอ้หล่อเลยหล่อเลยชุดนี้ โอ้ยสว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 ย นะ งามขนาด ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะ วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยช่างยังไม่ได้พักเลย ตั้งแต่เช้าจนถึงจะบ่ายสอง แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นกระทะบรรทุกนะคะพร้อมยางมิชลิน XCD นะคะ2257515นะคะคู่นี้เป็นปี22นะคะ ดอกยางหนามากๆเลย นี่ ดอกยางหนามากๆนะคะ ตอนนี้ยางใหม่ก็ราคาแพงมากเลย คู่นี้นะคะเป็นยางปี22นะคะเป็นล้อมือ2สภาพสวยนะคะสายบรรทุกคู่ 6,500 บาทนะคะ นี่ เพิ่งจะมานะคะ อยู่แป๊บเดียวก็มีลูกค้ามารับตัวไปแล้วนะคะสำหรับสายบรรทุกนะคะแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ จะเป็นล้อคู่6รูก็มีนะคะ ขอบ18นะคะ นี่พร้อมยาง24545นะคะ ปี22เหมือนกันนะคะ นี่ ค่ะ ดอกยางหนาๆนะคะเป็นล้อคู่นะคะใส่สำหรับ บรรทุกรถบรรทุกนะคะใส่ล้อหน้านะคะ คู่หน้าได้เลยค่ะ คู่ 6,500 บาทค่ะ นี่ค่ะ ชุดไหนยังอยู่นะคะแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะออฟโรดสายลุยขอบ18ก็ชุดนี้ยังอยู่นะคะเป็นล้อแท้เลนโซ่นะคะ นี่พร้อมยางมอนเตอร์นะคะยางปี21นะคะสวยๆนะคะ 21,900 บาทนะคะ นี่ ออฟโรดสายลุยของเรานะคะ นี่ มีให้ลูกค้าเลือกหลายชุดเลยแวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยค่ะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะมาอุดหนุนนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะค้าขายเฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยฝากกดติดตามแม่ค้าด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ